สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาแก้อสมการตัวแปรเดียวกันนะคะ
อสมการก็คือสัญลักษณ์ที่อยู่ในรูปไม่เท่ากัน
ต่อให้ขอบฟ้าที่อยู่แสนไกล
ได้แก่ มากกว่า น้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ
หันมาสบตา จากไกลก็คือไกล
ข้อหนึ่งเป็นอสมการพหุนามกำลังหนึ่ง เราก็ย้ายข้าง โดย สาม เอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับ เราเอาบวกห้ามาฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีอยู่แล้วลบสี่เอาบวกห้ามาฝั่งนี้เป็นลบห้า สาม เอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับลบสี่กับลบห้าเป็นลบเก้าจากนั้นสามมันคูณ x อยู่เอามาฝั่งนี้เป็น x มากกว่าหรือเท่ากับลบเก้า สามคูณมาฝั่งนี้เป็นหารเป็นลบเก้าส่วนสามก็จะได้ x มากกว่าหรือเท่ากับสามหารลบเก้าก็ได้ลบสามก็ได้คำตอบแล้ว x มากกว่าหรือเท่ากับลบสามถ้าเขียนเป็นแบบเซตก็จะได้เซตของ x โดยที่ x มากกว่าหรือเท่ากับลบสามถ้าเขียนเป็นแบบเส้นจำนวนก็จะได้ลบสาม x มากกว่าหรือเท่ากับมีเท่ากับด้วยก็เป็นวงกลมแบบทึบมากกว่าไปด้านขวามือลูกศรไปขวามือนี่คือแบบเส้นจำนวนถ้าตอบแบบช่วงก็จะเป็นปิดปิดลบสามก็คือเอาลบสามด้วยแล้วก็ไปถึง infinity infinity นี้เปิดตลอดนะข้อสองเป็นอสมการพหุนามกำลังหนึ่งเหมือนกันแต่มี x อยู่สองข้างเราก็เอามาไว้ด้วยกันก็จะเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ บวก สี่ เอ็กซ์ มาฝั่งนี้ก็เป็นลบ สี่ เอ็กซ์ มากกว่าฝั่งนี้มีอยู่แล้วเก้าเอาหกมาฝั่งนี้จากลบเป็นบวกหกฝั่งนี้ หนึ่ง เอ็กซ์ กับลบ สี่ เอ็กซ์ เหลือลบ สาม เอ็กซ์ มากกว่าเก้าบวกหกเป็นสิบห้าทีนี้อสมการถ้าเกิดข้างหน้า x มันเป็นลบแบบนี้เราจะต้องเอาทำให้เป็นบวกโดยเอาลบหนึ่งคูณสองข้างทีนี้เวลาเอาลบหนึ่งคูณเครื่องหมายอสมการมันจะเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามทันทีอย่างเช่นจากมากกว่ามันก็จะเป็นน้อยกว่าจากมากกว่าหรือเท่ากับมันก็จะเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับเอาลบหนึ่งเอาลบหนึ่งคูณสองข้างนะลบคูณลบก็จะเป็นบวกมันก็จะได้ สาม เอ็กซ์ จากเครื่องหมายมากกว่ามันก็จะเปลี่ยนเป็นตรงข้ามคือน้อยกว่าฝั่งนี้จากบวกเอาลบหนึ่งคูณมันก็จะได้ลบสิบห้า จากนั้นก็ย้ายสามมามันจะได้ x น้อยกว่าสามคูณเป็นหารก็จะเป็นลบสิบห้า ส่วนด้วยสาม x น้อยกว่า สามหารลบสิบห้าก็ได้ลบห้า ก็ได้คำตอบแล้วก็ได้ x น้อยกว่าลบห้า เขียนแบบเซตได้เป็นเซตของ x โดยที่ x น้อยกว่า ลบห้า เขียนแบบเส้นจำนวน ลบห้า น้อยกว่า น้อยกว่าก็คือวงกลมแบบโปร่ง น้อยกว่าไปด้าน ซ้ายมือ น้อยกว่าลบห้าไม่รวมลบไม่รวมลบห้า ถ้าเขียนแบบ ช่วงก็จะเป็น เปิดลบ infinity แล้วก็ลบห้า ก็เปิด ข้อสามเป็นอสมการพหุนามกำลังสอง แต่ด้านขวามือมันยังไม่เป็นศูนย์เราต้องทำให้เป็นศูนย์โดยย้าย มาฝั่งซ้ายให้หมด ด้านนี้มีอยู่แล้ว x กำลังสอง ย้ายเอา สาม เอ็กซ์ มาจากบวกก็เป็นลบ สาม เอ็กซ์ จากบวกสิบแปดเป็นลบสิบแปด น้อยกว่าศูนย์เราก็เอามาแยกตัวประกอบ เป็นสองวงเล็บคูณกันน้อยกว่าศูนย์ แยกตัวประกอบ x กำลังสองก็ได้ x คูณกับ x ต่อไปพจน์หลังสิบแปดมันมีหนึ่งกับสิบแปดกับสาม หก สิบแปด เอาสามกับหกเพราะว่ามีโอกาสได้สามเมื่อมันลบกัน แต่พจน์กลางเราคือลบสามเพราะฉะนั้นตรงหกต้องเป็นเครื่องหมายลบ ตรงสามเป็นเครื่องหมายบวก บวกสามลบหกได้ลบสาม บวกคูณลบได้ลบ สาม หก สิบแปดพจน์สุดท้ายก็ตรง แยกตัวประกอบได้ x บวกสามคูณกับ x ลบหกน้อยกว่าศูนย์ ทีนี้โจทย์มันเป็นอสมการ เราจะหาคำตอบ เราต้องใช้เส้นจำนวน แต่ถ้ามันเป็นสมการคืออยู่ในรูปเท่ากับศูนย์แบบนี้ เราจะได้เลยค่า x เราจะได้ค่า x เลย ค่า x จะเท่ากับเอาวงเล็บนี้ x เป็น ลบสาม x ลบสามบวกสามมันจะทำให้วงเล็บนี้เป็นศูนย์ ศูนย์คูณวงเล็บนี้ก็ได้ศูนย์ สองข้างสมการจะเท่ากันเราจะได้ x เป็นลบสามหนึ่งตัว กับอีกวงเล็บนี้ x จะต้องเป็นหก หกลบหก มันได้ศูนย์ ศูนย์คูณวงเล็บหน้าก็ได้ศูนย์สมการสองข้างเท่ากัน เราจะได้คำตอบเลยถ้าเป็นเครื่องหมายเท่ากับแต่ทีนี้มันเป็นอสมการเราจะต้องใช้เส้นจำนวนช่วย ทีนี้ตัวที่จะมาเขียนบนเส้นจำนวน ก็คือตัวที่ มันทำให้ แต่ละวงเล็บเป็นศูนย์เองอย่างวงเล็บนี้ ก็คือลบสาม วงเล็บนี้ก็คือหก ที่เขาเรียกกันว่าค่าวิกฤตเนาะ อ่าเนี่ยเราจะเอามาเขียนบนเส้นจำนวน ลากเส้นจำนวน ตัวที่น้อยอยู่ด้านซ้ายมือคือลบสาม ตัวที่มากอยู่ด้านขวามือคือหก จากนั้นให้ใส่เครื่องหมาย บวก ไปฝั่งขวามือสุดก่อนแล้วก็สลับเป็นลบ แล้วก็เป็นบวก ถ้ามีอีกก็ลบบวกลบสลับกันไป เดี๋ยวขออธิบายที่ไปที่มาที่ใส่ เป็นเครื่องหมายบวกลบบวกนิดนึง ตรงที่เป็นช่วงบวกคือ มันมากกว่า มันมากกว่าหกอ่ะ กับน้อยกว่าลบสามเนาะ เราลองเอาตัวเลขที่มากกว่าหก ไปแทนค่าในสองวงเล็บ ลองดูเนาะ x บวกสาม x ลบหก เอาค่าที่มันมากกว่าหกเป็นเจ็ดอ่าลองเจ็ดมาแทนค่า x ในสองวงเล็บนี้เจ็ดบวกสามได้สิบวงเล็บนี้เป็นสิบ เจ็ดลบหกได้หนึ่งวงเล็บนี้เป็นหนึ่ง สิบคูณหนึ่งก็คือเท่ากับสิบมันออกมาเป็นค่าบวกค่ามันได้ได้ค่าบวกนั่นเอง ก็คือตัวเลขถ้าเอามาแทนในสองเล็บ ที่มากกว่าหกมันจะได้ค่าบวก มาลองฝั่งที่น้อยกว่าลบสามดูนะ ลบสามน้อยกว่าลบสามเอา ลบสี่ อ่าน้อยกว่าลบสามลบสี่ ลบสี่บวกสามได้ลบหนึ่งวงเล็บนี้ ลบสี่กับลบหกเป็นลบสิบ เอาคูณกันลบคูณลบมันกลายเป็นบวก มันได้สิบก็คือมันออกมาค่าออกมาเป็นค่าบวกเราถึงใส่บวก อ่ะลองที่เป็นช่วงลบ อยู่ช่วงลบมันจะมีตัวเลข หนึ่งก็ได้เอาหนึ่งที่อยู่ในช่วงลบสามกับหกเอาหนึ่งก็ได้ อ่ะหนึ่งแทนค่า x หนึ่งบวกสามได้สี่วงเล็บนี้ได้สี่ หนึ่งลบหกได้ ลบห้าคูณกันบวกคูณลบมันได้ลบมาสี่ห้ายี่สิบ ค่าออกมามันเป็นค่าลบช่วงนี้ถึงเป็นช่วงลบ เนาะนี่คือที่มา จะตอบให้ดูที่เครื่องหมายอสมการขั้นสุดท้าย ก็คืออันนี้น้อยกว่า น้อยกว่า ให้ตอบช่วง ลบ ช่วงลบมีอยู่ช่วงเดียวคือช่วงนี้ น้อยกว่าเฉยๆไม่มีเท่ากับก็เป็นวงกลมแบบโป่ง วงกลมแบบโป่งไม่รวมลบสามกับไม่รวมหก ก็คืออยู่ระหว่างลบสามกับหกนั่นเอง ถ้าเขียนแบบช่วงก็ได้เปิด ลบสาม แล้วก็เปิดหก ถ้าเขียนแบบเซตก็จะได้เป็นเซตของ x โดยที่ x มากกว่าลบสามแต่น้อยกว่าหก ข้อสี่เป็นอสมการพหุนามกำลังสอง แยกตัวประกอบ สองวงเล็บ คูณกัน มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ สอง x กำลังสอง แยกออกเป็น สอง x กับ หนึ่ง x สิบสอง มีหนึ่งคูณสิบสอง สาม สี่ สิบสอง สอง หก สิบสอง ลอง สาม สี่ เท่ากัน ใกล้คูณใกล้ ได้ สาม x ไกลคูณไกล สอง สี่ เป็น แปด x สาม กับ แปด ลบกันถึงจะได้ ห้า แต่พจน์กลางเราคือบวก ห้า เพราะฉะนั้น แปด เป็นบวก สาม เป็นลบ บวกคูณลบด้วยลบ ตรงกับพจน์สุดท้ายด้วย เพราะฉะนั้นหน้า สาม เป็นลบ หน้า สี่ เป็นบวก พอแยกสองวงเล็บเสร็จ เราจะต้องเอา ค่าวิกฤต มาเขียนบนเส้นจำนวน ทีนี้วงเล็บแรกค่าวิกฤตก็คือ สาม x เป็น สามส่วนสอง อ่ะ สามส่วนสอง คูณกับ สอง มันเหลือ สาม สามลบสาม ก็คือ ศูนย์ อีกวงเล็บนี้ก็คือ x เป็น ลบสี่ เพราะว่าลบสี่บวกสี่ได้ ศูนย์ เอามาเขียนบนเส้นจำนวน ตัวที่น้อยอยู่ด้านซ้ายคือลบสี่ ตัวที่มากอยู่ด้านขวาคือ สามส่วนสอง ใส่บวก ลบ บวกเหมือนเดิม จะตอบให้ดูที่เครื่องหมายอสมการขั้นสุดท้าย มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ถ้ามากกว่า ให้ตอบช่วงบวก เพราะนั้นมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ก็คือตอบช่วงบวก ช่วงบวกจะมีอยู่สองช่วงคือ มากกว่า สามส่วนสอง แต่มันเป็นมากกว่าหรือเท่ากับก็คือเป็นแบบทึบรวม สามส่วนสอง ด้วย กับอีกช่วงหนึ่ง น้อยกว่าลบสี่ลงมา ก็มีเครื่องหมายเท่ากับก็รวมลบสี่ด้วยก็เป็นวงกลมแบบทึบ ถ้าเขียนแบบ ช่วงก็จะได้เปิดลบ infinity แล้วก็ลบสี่ ปิด ใช้สัญลักษณ์เซตคือ union แล้วก็ปิด สามส่วนสอง ไปจนถึง infinity ถ้าเขียนแบบเซตก็จะได้เซตของ x โดยที่ x ในฝั่งนี้ก็คือน้อยกว่าก้นแหลมมาที่ x น้อยกว่าลบสี่หรือเท่ากับลบสี่ด้วยเอาลบสี่ด้วย ยูเนียนก็ ใช้คำว่าหรือแทน x ไปด้านขวามือก็คือ x มากกว่าปาก r มาที่ x หรือเท่ากับด้วย สามส่วนสอง ข้อห้าเป็นอสมการที่อยู่ในรูปเศษส่วน ต้องระวังตัวส่วนต้องไม่เป็นศูนย์ ตัวส่วนคือ x ลบสาม เพราะฉะนั้น x จะเป็นสามไม่ได้ เพราะว่าสามลบสามมันจะทำให้ส่วนเป็นศูนย์ เราเขียนไว้ก่อน x ต้องไม่เท่ากับ สาม ข้อนี้เขาแยกตัวประกอบให้เราแล้วง่าย เรานำมาเขียนค่าวิกฤตได้เลย ตัวที่มาเขียนค่าวิกฤตของวงเล็บแรก สอง x ลบเจ็ด ก็จะเป็น เจ็ดส่วนสอง วงเล็บ สอง x บวกสอง ก็จะเป็นลบสอง x ลบสาม ก็จะเป็นสาม มีอยู่สามตัวจากนั้นเราก็เขียนเส้นจำนวน ตัวน้อยอยู่ด้านซ้ายก็คือลบสอง ไล่มา สาม จากนั้นก็เป็นเจ็ดส่วนสอง เจ็ดส่วนสองมีค่า สามจุดห้า มากกว่าสาม จากนั้นใส่ บวก ลบ บวก ลบ จะตอบให้ดูที่เครื่องหมาย อสมการน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ถ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เราจะตอบช่วงลบ ช่วงลบก็คือช่วงนี้ คือน้อยกว่าลบสองลงมา มันมีเท่ากับด้วยก็เป็นวงกลมแบบทึบเอาลบสองด้วย กับอีกช่วงหนึ่งคือตรงนี้ สามกับเจ็ดส่วนสอง เจ็ดส่วนสองนี่ เอาด้วยเป็นแบบทึบ ส่วนตรงสาม ก็คือ x เป็นสามไม่ได้ เพราะว่ามันจะทำให้ส่วนเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นตรงสามเราจะเป็นแบบโป่ง ก็คือเปิดไว้ไม่เอาสามนั่นเอง ถ้าเขียนแบบช่วงก็จะได้เป็น เปิดลบ infinity แล้วก็ลบสอง เอาลบสองด้วยก็ปิด ยูเนียนกับ ตรงสามไม่เอาเราก็เปิด สามไว้ แล้วก็เจ็ดส่วนสองเอาเราก็ปิด นี่แบบช่วง ถ้าเป็นแบบเซตก็จะได้ เซตของ x โดยที่ x น้อยกว่า หรือเท่ากับด้วยนะ เท่ากับลบสอง หรือยูเนียนคือหรือ x มากกว่า สาม ก็คือไม่เอาสาม แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับเอาเจ็ดส่วนสองด้วย ปิด เซต ข้อหกเป็นอสมการที่อยู่ในรูปเศษส่วน เรามาเช็คส่วนก่อนต้องไม่เป็นศูนย์ วงเล็บแรก x ต้องไม่เป็นหนึ่ง เพราะว่าถ้า x เป็นหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่ง มันจะทำให้ส่วนเป็นศูนย์ วงเล็บนี้ x ต้องไม่เป็นลบสี่ เพราะว่าลบสี่บวกสี่มันจะทำให้ส่วนเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้น x ไม่เท่ากับ หนึ่งกับลบสี่ จะเห็นว่าจากโจทย์มีทั้งกำลังคู่และกำลังคี่ แต่ที่เราจะนำมาเขียนบนเส้นจำนวนเอาแค่กำลังคี่ ก็จะมี x บวกสามก็จะเป็นค่าวิกฤตเป็นลบสาม x ลบหนึ่งค่าวิกฤตก็เป็นบวกหนึ่ง x บวกสี่ค่าวิกฤตก็คือลบสี่มีอยู่สามตัว ส่วนที่เป็นกำลังคู่เราจะไม่นำมาคิดบนเส้นจำนวน แต่ว่าเราจะต้องพิจารณาเพราะว่าเครื่องหมายมันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เรามาดูวงเล็บแรก x บวกเจ็ดยกกำลังสี่ทีนี้ x เป็นอะไรที่ทำให้วงเล็บนี้เป็นศูนย์ก็คือ x เป็นลบเจ็ด ลบเจ็ดบวกเจ็ดได้ศูนย์ ศูนย์กำลังสี่ได้ศูนย์มันจะทำให้วงเล็บนี้กลายเป็นศูนย์ ศูนย์คูณอีกสองวงเล็บได้ศูนย์มันจะทำให้ฝั่งนี้เป็นศูนย์ ศูนย์เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นเจ็ดจะเป็นคำตอบอีกหนึ่งตัว วงเล็บนี้ x ลบหกยกกำลังสองเพราะฉะนั้น x ต้องเป็นหก หกลบหกมันได้ศูนย์ ศูนย์กำลังสองได้ศูนย์วงเล็บกลางจะกลายเป็นศูนย์ ศูนย์คูณอีกสองวงเล็บจะได้ศูนย์ฝั่งนี้จะกลายเป็นศูนย์ ศูนย์เท่ากับศูนย์มันจริงเพราะนั้นหกจะเป็นคำตอบอีกหนึ่งตัว แต่ว่าค่าวิกฤตจะมีลบสาม หนึ่ง ลบสี่เรานำมาเขียนบนเส้นจำนวนตัวที่น้อยอยู่ด้านซ้ายคือลบสี่ลบสามแล้วก็หนึ่งใส่เครื่องหมายบวกลบ บวก ลบ จะตอบให้ดูที่เครื่องหมาย เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ ก็คือช่วงบวก ช่วงบวกตั้งแต่หนึ่งขึ้นไป แต่ว่ามันมีเงื่อนไขว่า x เป็นหนึ่งไม่ได้ เพราะว่ามันจะทำให้ส่วนเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นหนึ่งเปิดไว้ อีกช่วงหนึ่งคือช่วงลบสี่มาจนถึงลบสามทีนี้ x เป็นลบสี่ไม่ได้ เพราะว่าจะทำให้ส่วนเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นตรงลบสี่เปิด ตรงลบสามเป็นแบบทึบ ทีนี้เราต้องมาเช็คตรงนี้ด้วยที่เราเช็คไว้ตั้งแต่ต้นคือ x เป็นลบเจ็ดกับหกนะคำตอบมีลบเจ็ดกับหกด้วย ทีนี้หกมันอยู่มากกว่าหนึ่งมันอยู่ในช่วงนี้กราฟมันผ่านอยู่แล้ววันนี้ไม่มีปัญหาแสดงว่ามันรวมหกด้วยได้ แต่ตรงลบเจ็ดกราฟมันไม่ผ่านลบเจ็ดมันมาด้านซ้ายเพราะนั้นเราต้องมาเพิ่มลบเจ็ดอยู่ด้านซ้ายแล้วก็ทึบเอาลบเจ็ดไว้ตรงนี้มีลบเจ็ดด้วยอีกตัวหนึ่งแบบช่วงจะได้ อันนี้มันตัวเดียวคือลบเจ็ดก็ได้ x เท่ากับลบเจ็ด ยูเนียนกับ เปิดลบสี่ ปิดลบสาม ยูเนียนกับเปิดหนึ่ง ไปจนถึง infinity ถ้าเป็นแบบเซตก็เซตของ x โดยที่ x เท่ากับลบเจ็ด หรือ x มากกว่าลบสี่แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสาม หรือ x มากกว่าหนึ่ง ข้อเจ็ดอยู่ในรูปเศษส่วนแล้วยกกำลังคู่ ยกกำลังคู่ เป็นบวก เสมอ เพราะฉะนั้นไม่ว่าแทน x ด้วยตัวไหนก็แล้วแต่ บวกลบออกมายกกำลังคู่มันจะมีค่าเป็นบวกเสมอเพราะนั้นฝั่งนี้จะมีค่าเป็นก้อนเนี้ยจะมีค่าเป็นบวก เป็นบวก ซึ่งมันเขาบอกว่าเครื่องหมายมันน้อยกว่าศูนย์ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแทน x ตัวไหนก็ไม่จริงอยู่แล้วข้อนี้ตอบเซต ว่างเลย แต่ใส่เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปด้วยเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เราจะต้องพิจารณา ตรงวงเล็บข้างบนตรงนี้ x ลบสอง ยกกำลังสี่
ข้อแปดเป็นโจทย์ของข้อเจ็ด
x เป็นตัวไหนที่ทำให้วงเล็บนี้ได้ศูนย์ก็คือ x เป็นสอง สองลบสองมันจะทำให้ วงเล็บนี้ กลายเป็นศูนย์ ศูนย์มันจะทำให้ฝั่งนี้ได้ศูนย์ ฝั่งนี้มีค่าเป็นศูนย์ ศูนย์เท่ากับศูนย์ มันทำให้อสมการเป็นจริงเพราะฉะนั้นคำตอบจะมีอยู่ตัวเดียวก็คือเซตของ สอง หนึ่งตัว ข้อเก้าเป็นโจทย์ข้อเจ็ดแต่เปลี่ยนเป็น เครื่องหมายมากกว่าศูนย์ ทีนี้มากกว่าศูนย์ถ้าจำนวนคู่จะแทน x เป็นตัวไหนก็แล้วแต่มันมากกว่าศูนย์อยู่แล้วหรือเท่ากับศูนย์นะ ถ้ามันจะเท่ากับศูนย์ ตัวข้างล่าง จะเป็นศูนย์ไม่ได้ ถ้า x เป็นหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่ง ตัวส่วนเป็นศูนย์ไม่ได้มันจะหาค่าไม่ได้เพราะฉะนั้น x ไม่เท่ากับ หนึ่ง กับข้างบน ข้างบนก็เป็นศูนย์ไม่ได้เพราะว่าเครื่องหมายมันไม่มีเท่ากับศูนย์มันมีแต่มากกว่าศูนย์ ตัวข้างบนที่ x จะเป็นศูนย์ก็คือ x ต้องเป็นสอง สองลบสองจะทำให้ได้ศูนย์ ศูนย์กำลังสี่ก็ได้ศูนย์ ทำให้ ฝั่งนี้กลายเป็นศูนย์ ศูนย์มันไม่ได้มากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้น x เป็น สองก็ไม่ได้เป็นหนึ่งกับเป็นสองไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอบ ข้อนี้ x เป็นจำนวนจริงได้ทุกตัวยกเว้น หนึ่งกับ สอง นั่นเอง ข้อสิบเป็นโจทย์คล้ายข้อเก้า เพียงแต่เพิ่มเครื่องหมายเท่ากับ เข้ามาคือมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์อันนี้เท่ากับศูนย์ได้แสดงว่า x เป็นสองได้สองลบสองได้ศูนย์ จะทำให้ฝั่งนี้กลายเป็นศูนย์ ศูนย์ยังเท่ากับศูนย์อันนี้เป็นสองได้ แต่ x จะเป็น หนึ่งไม่ได้ หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์มันจะทำให้ส่วนเป็นศูนย์เพราะฉะนั้น x ไม่เท่ากับหนึ่ง ตัวเดียวเพราะนั้น ข้อสิบเป็นจำนวนจริงได้ทุกค่าเลยยกเว้น หนึ่ง
วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
จะไปหา อยู่สูงเสียดฟ้าก็จะตามไป
ด้วยฮักและศรัทธาแม่นางโนราว่าสิ่งใด
ด้วยฮักและศรัทธาแม่นางโนลากว่าสิ่งใด